เฮ้ยไอ้เหี้ยมันออกไหนอะ
ทางนี้ทางนี้คุณโว้ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยมันจ่ายตังค์ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่จ่ายตังค์สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ZAMMA ครับผม ผมแซมครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเศร้าๆหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมจะมาพูดเรื่องการบริหารเวลาครับ ต้นเหตุของคลิปนี้เนี่ยมาจากการที่เช็คแผนที่พลาดครับผม เข้าใจว่าจุดออกจุดเดิมเนี่ยจะออกเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับ แต่ว่าเวลาลงเหรดนี้แล้วมันเปลี่ยนไป ออกไม่ทันครับผม เพราะว่าประสบการณ์เกมแนวนี้เนี่ยของผมแนว extraction เนี่ยผมค่อนข้างน้อยมากๆนะครับ เพิ่งมาเล่นจริงจังตอน Delta Force แล้วก็โดดมา Arena เลยครับผม ทำให้หลังจากจบเหรดนี้เนี่ยผมกับปาร์ตี้เนี่ยได้ตั้งกฎขึ้นมาครับว่าจะต้องวางแผนทางออกตั้งแต่ต้นเลยครับผม เพราะไอเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยมันเคยเกิดในเกม Delta Force ที่ผมเล่นมาแล้วประมาณ สองถึงสาม รอบครับ ก็เล่น Arena นี่จะต้องแก้ให้ได้ครับผม จะเป็นยังไงรับชมครับ
เอนโดฟินอะดรีนาลีน
ผมไม่ไม่ค่อยอยากพกของมาเยอะ กระเป๋าก็เอาไซส์พอประมาณพอเพราะเพราะเวลาเดินใช้จริงแล้วมันหนัก stamina ลดเหนื่อยแบกของออกไปได้
ไหนดูดิดูค่าสมัครห้าหมื่นที่คุ้มไหมตรงมาเนี่ย
โอ้โห แผ่นไทเทเนียมอลลอยเจ็ดหมื่น
ก็น่าอยู่หรอกเอาไปวงแดงไป hotel
เฮ้ยไอสัตว์แซมยิงยังเนี่ยไม่งั้นยิงผมยิงแล้วนะมันยิงผมแล้ว
ยิง ยิงเลยยิงเลยครับ ถ้าถ้าใกล้ถ้าใกล้ตัวยิงเลย อุ้ยอุ้ยหลังยิงผมตรงไหนวะเนี่ย
ตัดฟ้าเคลียร์นะ
เฮ้ย ผมโดนยิงหลังหาตัวไม่เจอ
ในเต็นท์เปล่า
ส่องไปเต็นท์หามองไม่เห็นเลยครับ โอ้โห โอ้โห
คนหรือบอท
บอทบอทบอท
เคลียร์ไหมข้างบนเคลียร์แล้ว
ผมขึ้นขึ้นดาดฟ้าหน่อย
เฮ้ยมีคนมาเปิดเซฟแล้วเหรอ
เปิดไปแล้วครับ
โอ้โหไวจัด
ไอ้เชี่ยแม่งโคตรไวเลย
ได้ยินเสียงหาตัวไม่เจอ มันอยู่ไหนนี่ ได้ยินเสียงทิศทิศห้าสิบหกสิบหาตัวไม่เจอ จังหวะนี้เนี่ยผมหาต้นทางเสียงอยู่ครับ มันยิงหลังผมตั้งตั้งนานแล้วผมก็หามันไม่เจอเสียที วนหาอยู่นั่นแหละจนแบบต้องเดินเข้าไปใกล้เลยครับ เดินเข้าไปลื้อเลยถึงจะเจอตัว
โอ้เต็นท์นะ อืม
บ้าเอ้ย
เจอไหม
เจอแล้วครับ รอสเจ็บ
เดี๋ยวนะมันออกเขื่อน
เราไปออกเคเบิลใช่ไหม
เฮ้ยมี มีมีเสียงมีเสียงใครวิ่งอ่ะ
คุณโบครับ คุณโบโดดลงเขาไปแล้ว
อ๋อคุณโบวิ่งใช่ไหม
ไกลอยู่นะคุณใช่เปล่าคุณโจเช็คดีๆนะ ผมกับคุณโบออกออกมาไกลแล้วนะ เฮ้ย ไอ้ลานจอดรถลานจอดรถ เห็นวิ่งอยู่คนนึง
คนเหรอ
ไม่แน่ใจคนหรือบอทครับ มันวิ่งตัดไปเลยอะตัดจากเซาเซาไป
เสาไปอีทเหรอ
ใช่ครับ แต่อยู่อยู่ข้างใน ผม cover หลังคุณโบให้อยู่ คุณโบถ้าถ้าไม่จำเป็นอย่าอย่าเข้าไปนะ แบบถอยล่อล่อมันออกมาได้
ผมกำลัง
เพราะผมผมยิง support ได้อยู่ ตรงจุดนี้เนี่ยเห็นคนเดินผ่านไปครับ ไม่แน่ใจว่าคนหรือบอทก็เลยระแวดระวังตัวเองไว้ก่อนครับผม ค่อยๆเข้าไปรื้อลานจอดรถครับ แล้วก็พอฟาร์มของเสร็จเนี่ยก็จัดเตรียมตัวเองให้เรียบร้อยพร้อมเข้าเคเบิลครับผมเข้าเขตปะทะโอเค เดี๋ยวเคลียร์ตรงนี้กินน้ำกินอาหารให้เรียบร้อยแล้วก็เข้าเคเบิลครับ เหมือนวันนี้เน็ตผมไม่ค่อยดีเลย เหมือนจะหลุดตลอดเวลา โอ้โห คุณโบคุณโจรื้อไปเลยนะ ผมไปผมไป scout เคเบิลให้ นอนส่องส่องกล้องให้ มันยิงอะไรกันเสียงปืนโคตรดังเลย เข้าไปรื้อข้างในแล้วออกเลยไหมครับ ได้ของกันพอประมาณยัง
ก็
เนี่ยยังไม่ได้รื้อเลยผมอะ
เต็ม
วะมีถึงเปล่า
เฮ้ยร้านอาหารร้านอาหาร บ้าเอ้ย
ไหน
นี่นี่ไงบอทบอทร่วงไปแล้วเนี่ย
ลงไปแล้ว บอทบอท
โอ้ตกใจหมดเลยคิดว่าคนร้องซะ
<laughs> ผมผมก็นึกว่าคนเหมือนกัน โดดลงมาเจอ
วิ่งมาชาร์จเลย
คุณโบไปไกลระวังนะ
ได้อยู่ได้อยู่ผมฟังอยู่
นะครับผม เคเบิลครับ จุดเริ่มต้นของความพินาศของคลิปนี้ครับผม ด้วยการบริหารเวลาแล้วก็อะไรเนี่ย ไม่แย่นะครับ แต่ว่าผิดพลาดตรงเช็คทางออกผิด ปกติทางออกเนี่ยพวกผมจะพกเงินกันมาครับผม เพราะว่าเคเบิลออกกันสองสามรอบเนี่ยมันใช้เงิน แต่รอบนี้มันดันใช้ dog tag แล้วลืมอ่าน ลืมดู เช็คไม่ดี ซวยแล้วครับ
โอ้โฮ แซมเดิน
เดินตัดหน้า
ปาด เดินปาดกระบอกปืนเลย เอาเสียเบี้ยวเลย
เสียงดังจัด เฮ้ยเสียงเสียง เอส เอ็ม จี เก็บเสียง
คุณคุณโจ
ตรงคุณโบ้เหรอ?
ไม่คุณโจยิงใช่ไหมเวกเวกเตอร์
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ ๆ ๆ ผม เอ็ม สี่ ถ้าคุณโบ้ได้ยินก็น่าจะอยู่แถวคุณโบ้อะ
อ๋อ
ผมได้ยินมาจากทางเนี้ย
เสียงเสียง เอ็ม สี่ คุณโจเหรอมั้งเมื่อกี้ยิงต่อหน้าผมนะ
อ๋อดังจิ้ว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 เมื่อกี้นะ
ใช่ใช่
อ่าโอเค
เคจุดควันแดง ควันแดง safe ครับ น่าจะ safe ไปสามนาทีกว่าแล้วครับ
มันต้องใช้เวลาสามนาทีเฮ้ยเดี๋ยวผมไปจ่ายตังค์ก่อน เฮ้ยไอ้เหี้ยมันออกไหนอะ
ทางนี้ทางนี้คุณโวทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยมันจ่ายตังค์ตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่จ่ายตังค์อะไรอะส่งมอบป้าย dog tag สองชิ้น <laughs> ชิบหายแล้ว
เวนและ
หาหา dog tag ด่วนเลยครับ
โอ้
หา dog tag ด่วนเลย ไม่มีครับ
ไม่ไม่มีคนเลย
สามนาทีวิ่งวิ่งออกเลขสามทันไหม
แตก ไปดิไป
ทันอยู่นะ
สับสับตีนแตก
ไอ้เลขสามขีด เลขสามอยู่ไหน?
อีทอีทครับอีท
หกร้อยเมตรอะ
โอ้โฮ ทันอยู่ ทันแบบวันนั้นเลยอะ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย มีบอทอีก จังหวะนี้เนี่ยตามคลิปนะครับ ก็จะเห็นความอ่อนประสบการณ์ของผมเนาะว่าจะพยายามรื้อของจะพยายามจัดของเอาของที่แพงที่สุดติดตัวไปด้วยครับ แทนที่ผมจะโยนกระเป๋าทั้งใบทิ้งไปเลย และเอาแค่ปืนกับของในเซฟออก แค่นี้ก็รอดแล้ว แต่ด้วยความอ่อนประสบการณ์ครับ ความงก ก็ตามนั้นครับ เฟล ดูสิ ยังจัดของอยู่เลยเนี่ยทำอะไรเข้าไป
อาจจะต้องมีบอกลาใครสักคน
น่าจะผมเนี่ย
ผมเหมือนกัน ผมเหลือ สอง สอง นาทีกับ ห้าร้อย เมตรเนี่ย
ไอ้เหี้ยโยนกระเป๋าทิ้งเอาชีวิตรอดเอาปะเอาปืนออกโอ้ยเหี้ยแตกแบบนี้อีกแล้วโคตร
โยนปืนทิ้ง เซ็ง
โคตรแบบโคตร
อะไรวะเนี่ย
โคตรเซ็งเลยอะแบบ
ผมว่าเราเราต้องวางแผนกันใหม่แล้วว่าลงแมปปุ๊บลงแมปปุ๊บไปไหนออกยังไง แล้วค่อยไอ้นี่ครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ผมไม่ทันอะ
ผ่านอยู่เว้ย
ผมไม่ทันมันเหนื่อย
ลาก้อยครับลาก้อย
ผมไม่ทัน
ลาก้อยครับผม
อ๋อไม่เป็นไร ได้ของทองมาพอค่าปืนก็บอกเลย
ทองเหรอ ไม่ได้เก็บไปด้วย เอาแต่แม็กกลับ แม็กกับกระสุนเนี่ย
เฮียพอดีเลยอ่ะ
เฟล
สี่วิ
โหสามแสนลงไปหกแสนออกสามแสนขาดทุน
อืม
สบายตัวเลย
ค่าค่าลงอีกห้าหมื่น
วันหลัง วันหลังต้องอะไรนะ เช็คทางออกก่อน
เออเช็คทางออกก่อน ก็จบไปแล้วครับผมกับ raid ความล้มเหลวอีกรอบหนึ่งครับ โดนแบบนี้บ่อยมากตั้งแต่ Delta Force แล้ว ถ้ายังไงรู้สึกชอบรู้สึกเห็นใจก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ได้ เจอกันคลิปหน้าครับ